ช่วงนี้ครับขอชมมือสูงเกียรติของท่านนะครับ รับชมการแสดงของพระเอกคุณงามนะครับน้องอาร์มพีรพล รับบทบาทเป็นอะไรนั้นครับติดตามชมได้จากในท้องเรื่อง สายเลือดทรพี วันที่สามครับเจอกันที่บ้านโคกสามสิบ วันที่ห้านะครับ จักราชนะครับ เอาวันที่ห้าชุมพวงนะครับวันที่หก จักราชนะครับผม ฝากกันด้วยช่วยกันเชียร์ครับทีมงานน้องใหม่แห่งเมืองโคราช ลูกหลานแม่ยะโมนะครับ ลิเกดีดนตรีสด ต้องลูกเป็ดปากแบนครับท่านผู้ชม บทบาทการแสดงครับจากพระเอกน้องอาร์มพีรพล
จะขอ อำนวย อวยพร ให้ทุกท่านถาวรสมหวัง ให้ท่านมีเงินถุง ทองถัง ให้ท่านมี สตัง ไต่เต้า พี่น้องทั้งหลายก็พร้อมใจขยัน น้ำใจหน้าสัน ละเสริญก็ขอให้สุขอุรา นะแม่มหาจำเริญ ขอให้ท่าน รวยเกินกว่าเก่า ข้าวหอมดอกบัวไม่ขัวใจบุญ ขอขอบพระคุณอีกครั้ง น้ำก็หวานจอย อร่อยจัง ขอบคุณผู้ฟังนั่งเฝ้า อวยพรให้เจ้าภาพนี่รวยเลิศลูก็อวยพรให้คนดู รว ด้วยคิดจะซื้อหวยก็ขอให้ท่านถูกหวยคิดจะซื้อหวยก็ขอให้แม่ถูกหวยถ้างวดนี้ อยากรวยสองเก้า ซื้อนะครับ สองเก้างวดนี้ออกแน่นอน
มันจะออกไหมเนาะ
ออกครับออก ถ้าใครซื้อตามก็ขอให้ถูกรางวัลที่สองนะครับ
มัน มันจะออกสี่แปด
<laughs> ออกสองเก้า ถ้างวดนี้อยากรวย สี่เก้า ยกมือวันทาขึ้นสาธุ ให้ผู้ชม อายุ ยืนยาว
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อันนี้อันนี้ผมต้องอธิษฐานก่อน
อ่ะอวยพรอวยพร
โอ้ขอบคุณครับ
ทีมงานลูกเป็ดนะครับก็ขอให้น้องอาร์มพีรพลนะครับมีความสุขมากๆนะครับนึกคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนารวยดังมั่งมี Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
อยากจะออกไปอวยพรแต่แต่งตัวแต่ละคนมีแต่เสื้อกล้าม
<laughs> โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาขอบคุณมากครับขอบคุณ
น้องอาร์มก็เป็นน้องชายที่รักแล้วก็เป็นนะครับลูกชายของพ่อเป็ดอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
ที่อยู่ร่วมกับพวกเรามาเป็นเวลาช้านานนะครับฝากผลงานการแสดงด้วยแล้วกันนะครับวันนี้น้องอาร์มบอกว่าไม่ขออะไรมากเป็นวันเกิด
ครับ ครับผม
นะครับติดมาลัยให้น้องอาร์มคนละสองแสนพอนะครับ
โอ้ยอย่าว่าแต่สองแสนเลยครับยี่สิบยังไม่ได้เลยตอนนี้
ครับ
ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณ
แล้วก็ขอบอกท่านผู้ชมไว้เลยว่าทุกคนที่มาอยู่ในวันนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปี่พาทย์เป็นลิเกก็คือเป็นศิลปินที่ประจำในทีมงานทั้งหมดเลยนะครับผม
ครับผม
นะครับอันนี้ท่านเจ้าภาพสบายใจได้ถ้าอยากดูลูกเป็ดคือชุดนี้คือชุดประจำ
ครับ
ลิเกประจำนางรำประจำทุกอย่างคือของลูกเป็ดปากแบนแล้วก็ทันฉิมปีทั้งหมด
ครับผม
นะครับวันนี้ท่านผู้ชมมาร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องอาร์มด้วยกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยอ้าวปรบมือเป็นกำลังใจน้องอาร์มสักครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ เออเค้กผ่านไปแล้วจะมี
ครับแล้วก็ขออนุญาตเจ้าภาพด้วยเนาะสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้องอาร์มนะครับขออนุญาตเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ จะมีใครสะเดาะเคราะห์อีกไหมครับ ไหนๆก็วันเกิดแล้ว ขอบคุณครับ <laughs> เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ผมวันนี้ครับมีชื่อว่าสมหวังครับ สมหวังคนนี้เกิดมาขาดพ่อไร้ด้วยแม่ ชีวิตของสมหวังไม่เคยจะสมหวังเหมือนดังกับชื่อเลยครับ ทุกๆวันนี้ สมหวังคนนี้นะครับทำงานเป็นคนรับใช้อยู่กับท่านขุนวัง จะเล่าประวัติท่านขุนวังให้ฟังแล้วกันนะครับ ท่านขุนวังเนี่ยเคยมีเมียอยู่หนึ่งคน และมีลูกด้วยกันอยู่สองคน คนโตเป็นผู้ชายชื่อว่าพี่เป็ด คนเล็กเป็นผู้ผู้หญิงชื่อว่าวงแหวน แต่ขอแสดงความเสียใจกับสาวๆที่แอบชอบผมที่นี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีแฟนแล้ว จะมีก็มีแต่ในเรื่องนะครับ นอกเรื่องยังโสดนะ ณ บัดเวลาผ่านไป เมียของท่านขุนวังได้ล้มหายตายจาก ท่านขุนวังเนี่ยได้มีเมียใหม่อยู่หนึ่งคนให้นามว่าคุณหญิงตาแวว อย่างว่าแหละเนาะ พี่น้อง แม่เลี้ยงกับลูกสะใภ้เนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง คุณหญิงตาแววเนี่ยผมไม่รู้ว่าไม่ชอบอะไรวงแหวนหรือเปล่า เจอหน้าวงแหวนตรงไหน ใช้งานวงแหวนตรงนั้น ทั้งๆที่คนใช้ภายในบ้านตั้งมากตั้งมายเนี่ยไม่ยอมที่จะใช้ใช้แต่วงแหวน วันนี้ผมสมหวังคนนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว จะรีบไปช่วยวงแหวนทำงานบ้านจะดีกว่า กามเทศ แห่งสอน เงอ นอนไม่หลับ กระสาย กระสับ เงอ หลับไม่ลง ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
เจ้าสมหวังนะครับแอบรักลูกสาวเจ้าของบ้านนะก็คือเจ้าวงแหวน ความรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่นะครับติดตามชมได้ครับจากในท้องเรื่อง
ครับ
สายเลือดทรพีนะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงทุกท่านที่อยู่ชมเป็นแรงเชียร์ใจนะครับ
อันความรัก มีฤทธิ์ เออ เอย พิศวง ดวงใจ ไล่เจาะจง เออ เอยพระวงห่าง
โบราณว่าห้ามอะไรห้ามได้ครับห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนรักกันนั้นห้ามไม่ได้